สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยนะครับสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆท่านด้วยครับสำหรับเช้านี้ ตื่นมาก็เจองานเข้าเลยสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับติอาโก้คันตาร่าครับพักยาวแน่ๆครับ6สัปดาห์นะครับ เจ็บนะครับ ลิเวอร์พูลครับเจอข่าวร้ายครับเมื่อติอาโก้อาคันตาร่าในกองกลางเชิงสูงต้องพักยาวครับ6สัปดาห์จากอาการบาดเจ็บแฮมสตริงครับที่ได้รับบาดเจ็บในนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกนะครับ ติอาโก้อาคันตาร่าครับโชคร้ายมากๆตั้งแต่นัดเปิดสนามฤดูกาลใหม่เมื่อบาดเจ็บแฮมสตริงครับจนถูกเปลี่ยนตัวออกในต้นครึ่งหลังศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่ลิเวอร์พูลเสมอกับฟูแล่มที่สนามคราเวนคอตเทจครับ2-2 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทางด้านนักข่าวอย่างเจมส์เพียสครับนักข่าวสายหงแดงของเดียแลนติกเนี่ยเปิดเผยว่ากองกลางจอมเก๋าต้องพักรักษาตัวไปจนถึงกลางเดือนกันยายนทำให้จะพลาดช่วยทีมในหลายนัดเลยทีเดียวต่อจากนี้นะครับ อดีตแข้งบาร์เซโลนาครับรวมไปถึงไบเยิร์นมิวนิกอย่างเตียโกอาคันตาร่าครับจะไม่สามารถช่วยทีมได้เลยในเกมพบกับคริสตัลพาเลซแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบอร์นมัธนิวคาสเซิลเอเวอร์ตันและวูฟแฮมตันรวมไปถึง2นัดแรกครับของรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยนะครับ ถือว่างานเข้าแล้วสำหรับเจเกนครอปนะครับ อาการบาดเจ็บของเตียโก้ครับนับว่าเป็นข่าวร้ายมากๆของเจเกนครอปและอาจจะทำให้สโมสรเนี่ยต้องดึงกองกลางรายใหม่มาเพิ่มก่อนตลาดซื้อขายปิดตัวลงนะครับต้องเสริมแล้วนะครับถ้าเจ็บแบบนี้นะฮะ จะเป็นยังไงครับเนี่ยตอนนี้โอ้โหถือว่าหลายนัดเลยทีนะคริสตัลพาเลซแมนยูบอร์นมัธนิวคาสเซิลเอเวอร์ตันวูฟแฮมตัน แล้วก็รอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าอีก2นัด สุดจัดประหลัดบอกนะตอนนี้ก็คือเจ็บครับพัก6สัปดาห์สำหรับติอาโก้อาคันตาร่าก็ต้องมาตามดูอาการกันต่อไปเรื่อยๆสำหรับติอาโก้นะครับขอให้หายเร็วๆนะฮะขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ